<laughs> ไปโดนอิดข้างล่าง มันดูได้นี่ใช่ไหม โอเค แล้วก็ทางขึ้น แล้วก็ธนูนะฮะ อ่า ซึ่งผมว่าวางแบบนี้ก็โอเคนะ ถ้าเราต้องการใช้ธนูเยอะๆค่อยว่ากัน อืม มาแล้ว คืนที่สอง อ่า
The sky's darkened.
ถึงแล้วชิง ตุ้ม ฮัลโหล Under Attack โอ้โห ไหวไหมนั่น ไหวไหมนั่น เมื่อกี้ไม่มีผลเลยอะ แต่ช่างมัน อืม รีบใส่หัวไหมนี่เลย ไม่ไหว
Uh-huh.
โคตรเยอะ โชคดีตรงนี้เป็นระเบิดนะฮะ โชคดีเราอัปเกรดระเบิดแล้วด้วย อู้ แตกไปหนึ่ง
Dawn,
อืม มึงเพิ่ง ถึงขอบคุณมาก
if we can survive this final.